สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ เราพามาชม เจ็ด อี เสี่ยเบนซ์ พี่เบนซ์พี่เบนซ์ <coughs> โอ้โห หัวสวยนะคันนี้ ภายในภายในนี่ บอกเลย โคตรแจ่มอ่ะ ภายในยังสวยครับ ผ้าม่านอะไรครบหมดเลย ภายในสวยมากคันนี้บอกเลย น่าจะไม่ได้หุ้มอะไรมากนะครับภายในเพราะว่าสวยอยู่แล้ว หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ <laughs> กันชนเลดครับ ก็ขากระจกเลด นี่ ขากระจกของนอกนะ ฝาครอบเลดนอกครับ นี่ฝาครอบกระจกนอกครับ นี่ก็ฝั่งนี้ก็ขานอกเนี่ยครับขาเลด อันนี้ก็ เลดนอกเหมือนกัน ของนอกนี่งานมันจะละเอียดนะ ตรงมุมตรงไหนเงี้ยไม่มีบาดมือครับ แก้มก็แก้มนอกครับ เงาเงาวิบเลยอะ เงาวิ่งเลย เจ็บมาก <coughs> ไฟเป็นซีนอนนะครับแต่ มันเหลืองน่าจะต้องขัดตัวนี้ ขัดได้นะครับเหลืองมันมีขัดได้ เคยขัดแล้ว เคยขัดไฟของเจ้าขุนเงิน มาดูเครื่องกัน เครื่อง เจ็ด อี มันเป็น ปลาอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ อุ้มลมเล็กครับ อุ้มลมเล็กไม่ใช่อุ้มลมใหญ่ถ้าเป็นอุ้มลมใหญ่มันจะ หุ้มหมดเลยนะครับ หุ้มอินเตอร์ด้วย เครื่องยังงามเลยไม่มีซึม แต่ยังไม่ได้ใช้งานต้องใช้งานดูก่อนครับ โอ้อันนี้สาย power นะ
ฟังลงปานก่อน เจอทุกวัน
ท่อยาง แปด อี กับ เจ็ด อี
ถึงวันอาทิตย์
ไม่แน่ใจว่าใช้งานได้ด้วยกันหรือเปล่าน่าจะใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันต่างกันแค่สูบเดียวแต่ว่าตำแหน่งเครื่องน่าจะวางได้เหมือนได้ได้เท่ากันนะครับ <coughs> แค่ใหญ่อุ้มลมมันจะใหญ่กว่าแค่นั้นเองมั้ง น่าจะ <laughs> ประมาณนั้น ดูแหนมนองให้มาสองตัวเอง
ทางนี้ไอเอง เวลาจับจับนิ่งๆก่อนให้จับที่มันพอคนจำคิดนะ ถ้าจำกรานที่มันเลยนิ่งแน่นอนเลยไปเคลื่อนตัวปุ๊บเลยจ้องต้นตรอง มันกันดับในตัวตรอง
นี่ระบบอะไรเนี่ย
แต่บ้านเนาะ ไว้ลบไม่จอด ไม่กระดับ
สวยอยู่ครับ กิบปักอะไรยังครบอยู่เลยด้วย ซ้ายนี่เป็นระเบียบมาก ตั้งสายแหนบกี่ตัวเนี่ยพี่
เพิ่มอีกค่าสาม แล้วมันสองแล้วบอก
ครับ
ข้างละสองบอกเนี่ย
ข้างละสอง
เออก็ได้
นิ่มมากเลย แต่ถ้าเพิ่มสามก็จะสูง ใส่กล่องยกอีก อันนี้จะเป็นเกียร์ครับ เกียร์นี้ น่าจะรอบเร็ว คันนี้รอบรอบพอดีครับ รอบไม่ ช้ากว่าผมนิดหน่อย พันห้าวิ่งอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบกว่า น่าจะเฟืองสิบเอ็ดเลยมั้ง แต่แค่เครื่องมัน คนละ ตัวเนาะ รั่วเหมือนกัน power turbo โบน่าจะเล็กกว่า แปด อี แต่โครงโครงน่าจะ โครงน่าจะ น่าจะเล็กกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ คัสซีก็ สวย ดูหมุดหมุดเต็ม อันนี้ไม่ไม่ต้องไปดู เวลาดูคัสซีดูที่หมุดครับ หมุดเต็ม ข้างในก็ สวยครับ น่าจะตัดประมาณช่วงนี้มั้ง ช่วงนี้ ช่วงนี้หรือเปล่าน่าจะช่วงนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่า ชุดถังลมก็เป็นเป็ดของเมืองของ แปด อี เลยครับ มีอะไรแตกต่างไหม น่าจะไม่มี หัวก็เหมือนกัน ชม ฝั่งคนขับ งามอยู่ สภาพพอๆกันกับรถผมตอนเอามาเลย แต่แค่ของผมไม่มีของแต่ง มีติ๊กเกอร์มาให้ด้วย เสียดายไม่ได้เป็นเลดตรงนี้ เราติดติ๊กเกอร์มาเนาะ ถ้าเป็นบังตอเลดอะเจ็บ ขาดเป็ดขาดใหญ่ครับ <coughs> อันนี้มีท่อแคทมานะครับ แต่ว่าน่าจะถอดออกแล้ว แต่วิ่งดีนะ ขับดีมากเลย ผมขับมาเมื่อวานคันนี้ ขับมาจากที่ลงครับ ที่ลงรถ วิ่งดีมากเลย ไม่ ยิ่งใส่ท่อแคทใส่ท่อแคทนี่ เสียงเงียบเลยครับ เหมือนรถไฟฟ้า โอ้โห วิ่งนี่ โอ้ นิ่มนวล นี่ไม่มีเสียงนู่นเสียงนี้ไม่มีอีดออดอีดออดอะไรเลย วิ่งขับสบายมากครับ โอ้ สุดยอดเลย พวงมาลัยก็เบาวิว เกียร์ก็นิ่ม คันเร่งตามขาเลยครับ ไม่ ไม่แมปยังแรงเลย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เดี๋ยวไว้ติดตามกันคลิปหน้าครับ ไป เดี๋ยวไปรับน้องครับที่โรงเรียน